บารายเป็นคำที่ใช้เรียกอ่างเก็บน้ำหรือสระน้ำที่สร้างขึ้นในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณ โดยปกติจะตั้งอยู่บริเวณใกล้กับศาสนสถานหรือชุมชน มักมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และวางผังแบบมีแนวแกนสัมพันธ์กับศาสนสถานและผังเมือง มีขนาดใหญ่หรือเล็กตามวัตถุประสงค์และกำลังคนในการสร้างของแต่ละชุมชน ในยุคแรกน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยเมืองพระนคร ราวพุทธศตวรรษที่ 14 จากการศึกษาของนักวิชาการ สรุปประโยชน์ใช้สอยของบารายได้ 3 ประเด็นดังนี้ 1. คติความเชื่อ บารายในวัฒนธรรมเขมรมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับคติความเชื่อ สร้างขึ้นเพื่อจำลองจักรวาลเป็นตัวแทนแห่งมหาสมุทรหรือทะเลสีทันดรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นแกนจักรวาล ความเชื่อนี้คงเริ่มมีตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2 ราวพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมา บารายคงถูกตีความหมายเป็นทะเลสีทันดร หรือเป็นเกษียรสมุทร บารายในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณ จึงมักเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งอยู่ไม่ไกลจากศาสนสถานหลัก ซึ่งถูกตีความว่าเป็นเขาพระสุเมรุ หรือเขาไกรลาศ และมักวางตัวในแนวแกนทิศตะวันออกตะวันตก การใช้ประโยชน์ของบารายด้านความเชื่อนี้ ถือเป็นกุศโลบายที่ดีในการรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำ 2. การอุปโภคบริโภคและการเพาะปลูก บารายสร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้เพาะปลูก ซึ่งมักพบคูคลองส่งน้ำเชื่อมต่อไปยังพื้นที่เพาะปลูกเสมอ ดังเช่นบารายปราสาทเมืองต่ำประเทศไทย และบารายตะวันตกเมืองพระนครประเทศกัมพูชาเป็นต้น มีจารึกหลักหนึ่งในประเทศกัมพูชา กล่าวถึงการห้ามนำช้างลงไปอาบน้ำ ห้ามทิ้งขยะ และถ่ายของเสียลงในบาราย แสดงให้เห็นถึงการดูแลรักษาน้ำในบารายเป็นอย่างดี ประกอบกับการนำบารายไปผูกกับความเชื่อทางศาสนาแล้ว ทำให้บารายหรือน้ำในบารายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังผลต่อการรักษาความสะอาดของน้ำ จนสามารถนำไปใช้ประกอบพิธีกรรมและอุปโภคบริโภคได้ 3. การป้องกันน้ำท่วม การใช้ประโยชน์ด้านนี้มีความจำเป็นเฉพาะบารายบางแห่ง เช่นบารายในเมืองพระนคร สร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมตัวเมือง และพื้นที่เพาะปลูก เนื่องจากน้ำไหลบ่าจากเขาพนมกุเลนในฤดูฝน โดยใช้บารายเป็นที่พักน้ำ และค่อยๆปล่อยลงสู่โตนเลสาบ โดยผ่านระบบคูคลองทางด้านใต้ของเมือง หรือในกรณีของบารายเมืองต่ำของไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบ ซึ่งอาจเป็นพื้นที่น้ำท่วมประจำในฤดูน้ำหลาก บารายจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับน้ำผิวดินที่ไหลบ่าลงมา และใช้คลองปูนที่เป็นคลองเชื่อมต่อบารายเป็นทางระบายน้ำออกไปจากพื้นที่ ตัวอย่างของบารายในเมืองพระนครประเทศกัมพูชา มีบารายที่สำคัญ มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 ที่สำคัญเช่น บารายตะวันออก บารายตะวันตก และบารายบันทายชมา สำหรับในประเทศไทย บารายที่พบเกือบทั้งหมด อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยกเว้นบารายเมืองสุโขทัยที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง พบแหล่งชุมชนรวมทั้งแหล่งน้ำที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวน 115 แห่ง ขนาดพื้นที่ตั้งแต่ 10,000 ถึง 2,040,000 ตารางเมตร กระจายอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี เช่น บารายปราสาทพนมรุ้ง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เชิงเขาพนมรุ้ง ขนาดกว้าง 400 เมตร ยาว 800 เมตร ห่างจากตัวปราสาทมาทางทิศตะวันออกประมาณ 2,200 เมตร ผังบารายวางตัวทางด้านยาวอยู่ในแนวทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก และวางแนวแกนขนานกับแกนผังศาสนสถาน บารายปราสาทพนมรุ้งเป็นบารายที่มีประโยชน์ใช้สอยทางด้านคติความเชื่อและการชลประทานที่ยังคงใช้ประโยชน์อยู่ในปัจจุบัน บารายเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของปราสาทเมืองต่ำ ห่างออกไปราว 200 เมตร ขนาด 510 คูณ 1,090 เมตร ผังบารายวางแนวแกนทิศตะวันออกตะวันตก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตามคติความเชื่อทางศาสนา และยังเชื่อว่าบารายแห่งนี้จำเป็นมากต่อการยังชีพของชุมชนโบราณ เนื่องจากบริเวณโดยรอบไม่พบแหล่งน้ำธรรมชาติ นอกจากนี้ยังพบคูคลองที่เชื่อมกับบาราย เพื่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เพาะปลูกที่อยู่โดยรอบเป็นต้น บารายพนมวัน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของปราสาทพนมวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากปราสาทราว 330 เมตร ขนาด 525 คูณ 1,800 เมตร ผังบาราย วางตัวแนวแกนทิศตะวันออกตะวันตก ปัจจุบันไม่มีน้ำขังแล้ว ใช้เป็นพื้นที่ทำนา บารายเมืองพิมาย ตั้งอยู่ด้านทิศใต้ของเมืองพิมาย โดยมีถนนเชื่อมต่อกันจากประตูเมืองทิศใต้ถึงบาราย ยาวประมาณ 900 เมตร มีขนาดกว้างประมาณ 850 เมตร ยาวประมาณ 2,000 เมตร ลึกจากผิวดินปัจจุบันประมาณ 3.0 เมตร ผังบาราย วางตัวด้านยาวตามแนวแกนทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเดียวกับผังเมือง บารายทิศใต้เมืองพิมาย เป็นพื้นที่รับน้ำจากลำน้ำจักราชที่ไหลผ่านด้านตะวันตก ผ่านเข้าลำน้ำเค็ม คลองห้วยลึก และหนองพลับพลา ตอนบนของบาราย กลางบาราย มีโบราณสถานที่เรียกว่าวัดโคกตั้งอยู่ จากการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2556 พบว่าเป็นศาสนสถานในวัฒนธรรมเขมรโบราณ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ปราสาทพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นอโรคยาสาร สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ลักษณะปราสาทจะมีบารายตั้งอยู่ทิศตะวันออกของปราสาท ซึ่งอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 18 ปัจจุบันโบราณสถานในประเทศไทย ซึ่งตั้งกระจายอยู่ทั่วไปในทุกภูมิภาค ล้วนประสบกับปัญหาในการเข้าใช้พื้นที่ของประชาชน เพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ และดำรงชีวิต ไม่ว่าจะใช้เป็นที่ดินทำการเกษตรกรรม สร้างที่อยู่อาศัย หรือสร้างอาคารเก็บพืชผลทางการเกษตร แสดงให้เห็นถึงการบุกรุก และทำลายสภาพความเป็นโบราณสถาน ไม่เว้นแม้แต่บาราย ก็ถูกใช้พื้นที่ในลักษณะดังกล่าว จากการสำรวจข้อมูลในพื้นที่บารายเมืองพิมาย พบว่ามีการออกเอกสารและการทำประโยชน์ทั้งในลักษณะของการทำเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม เมื่อพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างบาราย ตามหลักฐานในสมัยโบราณจะเห็นได้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้ประโยชน์ร่วมกัน หรือสาธารณประโยชน์ ดังนั้นการอนุรักษ์โบราณสถานอันเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ โดยใช้หลักการคงความเป็นของแท้ดั้งเดิม ตามหลักการอนุรักษ์สากล การฟื้นคืนสภาพแหล่งน้ำสาธารณโบราณ ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงการส่งเสริมและเชื่อมโยงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม อันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจด้านต่างๆของชุมชน ท้องถิ่น และประเทศชาติ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในเรื่องนี้ต่อไป